น้องครับ ซื้อกบยางหน่อยครับ กบยางตัวนี้ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยเดียวค่ะ
อ่ะงั้นพี่เอากบยางนี้ตัวหนึ่ง เออแต่พอดีพี่ไม่มีแบงค์ย่อยเลยนะ พี่มีแต่แบงค์ห้าร้อยนะทอนได้ปะ
ได้จ้า
อ่ะ อ่ะเอ้า ซื้อกบยางร้อยเดียวแล้วแบงค์ห้าร้อยทำไมทอนสามร้อยแล้วเนี่ย
ขอโทษค่ะสุดหล่อ
เมื่อกี้ว่าอะไรนะครับ
สุดหล่อ
โอ้โห งั้นไม่เป็นไรแล้วครับ เอาแค่นี้พอแล้วครับผม แค่นี้เลยนะ ไม่ต้องทอนละอ่ะ
สุดหล่อ
งั้น สุดอ่ะงั้นเอาเอาเอาไปอีกครับ ไปซื้อของเติมในร้านเนาะเออ
สุดหล่อ
โอ้ยเอาเอาไปหมดเลย เอาไปหมดเลยนะครับ ซื้อของในร้านนะกบอย่างเดียวพอ
สุดหล่อ
โอ้ยพอแล้ว หมดแล้วไม่เหลือแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
สุดหล่อ
โอ้ยพอแล้วไม่เหลือแล้ว
หน้าตาไม่เห็นจะหล่อเลย